รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเปิดงาน งานนัดพบแรงงานสายอาชีพสู่ อี อี ซี ในวันนี้ ณ ลานอเนกประสงค์ อารีนา หนึ่งสอง วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก ตำบลหนองตำลึง อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี นายนิติ วิวัฒน์วาณิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานเปิดงาน งานนัดพบแรงงานสายอาชีพสู่ อี อี ซี โดยมีนายณัฐพล รักชาติ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดชลบุรี กล่าวรายงาน การจัดงานในครั้งนี้ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่ตระหนักถึงความสำคัญของการมีงานทำของประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย ด้วยการกำหนดยุทธศาสตร์ชาติระยะ ยี่สิบ ปี ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ที่มีเป้าหมายในการพัฒนาบุคคลในทุกมิติและในทุกช่วงวัยให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีคุณภาพ เป็นพลเมืองที่ดีของชาติ มีสัมมาอาชีพ ตามความถนัดของตนเอง ในปัจจุบันทุกประเทศรวมถึงประเทศไทยกำลังเผชิญอยู่คือ ภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกที่ชะลอตัว และการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กรมการจัดหางานโดยสำนักงานจัดหางานจังหวัดชลบุรี ได้ดำเนินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะเร่งด่วน ให้ตรงตามกลุ่มเป้าหมาย และสามารถบรรเทาผลกระทบได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพสูงสุด การส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ เอส เอ็ม อี เอส ซึ่งการรักษาการจ้างงานภายในประเทศนี้ เป็นการสนับสนุนภาคเศรษฐกิจ ทั้งภาคการผลิตและบริการให้สามารถฟื้นตัวเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ครัวเรือน และผู้ประกอบการธุรกิจรายย่อย เพื่อบรรเทาความเสียหายที่อาจนำไปสู่ความเสี่ยงที่จะกระทบต่อเสถียรภาพของระบบเศรษฐกิจของประเทศ และการจัดงาน งานนัดพบแรงงานสายอาชีพสู่ อี อี ซี เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้มีโอกาสในการสมัครงานกับเจ้าของสถานประกอบการที่มีความต้องการจ้างงาน รวมทั้งทราบแนวโน้มความต้องการของตลาดแรงงานในยุคปัจจุบันค่ะ กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย กิจกรรมนัดพบแรงงานสถานประกอบการชั้นนำจำนวน หนึ่งร้อยแปด แห่ง ตำแหน่งงานว่าง สองพันแปดร้อย กว่าอัตรา ทั้งเปิดรับสมัครงานคู่ขนานในรูปแบบการบริการออนไลน์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก แฟนเพจ สำนักงานจัดหางานจังหวัดชลบุรี เพื่อรองรับประชาชนที่ไม่สะดวกในการเดินทางมาร่วมงานอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมให้บริการแบบบูรณาการของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานดังนี้ สำนักงานแรงงานจังหวัดชลบุรีให้บริการประชาสัมพันธ์ภารกิจของกระทรวงแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชลบุรี ให้บริการคำปรึกษาแนะนำแก่ประชาชนตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สาม ชลบุรี ให้บริการคำปรึกษาแนะนำการฝึกทักษะและทดสอบฝีมือแรงงาน สำนักงานประกันสังคมจังหวัดชลบุรี ให้บริการด้านการขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนและสิทธิประโยชน์ต่างๆ สำนักงานจัดหางานจังหวัดชลบุรี ให้คำแนะนำในการทำงานต่างประเทศ ทดสอบความพร้อมทางอาชีพ และการให้บริการส่งเสริมการมีงานทำเพื่อให้พี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมงานได้รับความรู้ ได้มีงานทำ มีอาชีพ ยกระดับคุณภาพชีวิตของตนเองให้ดีขึ้นต่อไป นิวส์ ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน วิสารภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน